วิธีเก็บเชือกเส้นยาวๆให้เก็บง่ายแล้วนำไปใช้สะดวกนะครับเชือกเส้นยาวๆนี่ก็มีวิธีเก็บหลายอย่างนะครับที่จะนำเสนอนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถเก็บได้ง่ายแล้วนำไปใช้ได้ง่ายก็คือ ดึงเข้ามาเป็นห่วง ดูตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าต้องการที่จะสะพายไปด้วยก็อาจจะต้องห่วงกว้างกว่านี้ถ้าไม่จำเป็น อาจจะใช้แค่แขวนก็ห่วงเล็กๆสักฟุตเดียวก็พอ จัดเรียงเข้ามา เป็นวงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำวงเล็กนี่ขดมันก็จะใหญ่หน่อย ถ้าทำวงใหญ่ขดมันก็จะผอมกว่านี้ นี่ตรงนี้อ่าวิธีเก็บตรงนี้นะเหลือปลายเชือก เหลือปลายเชือกไว้ขนาดนี้ ประมาณ สองสาม เท่าของวงเนี่ยนะครับ แล้วตอนท้ายเราก็จะ พับแบบนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะ พันละ พันทับไปอย่างนี้นะครับ พันทับไป แล้วก็กะว่าให้เหลือปลายเชือก เหลือขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าเวลาเราสอดเข้าไปเนี่ยเราอยากจะให้เป็นห่วงอย่างนี้จะได้ดึงง่ายนะ ถ้าสอดไปอย่างนี้บางทีมันดึงยาก สอดเข้าไปให้เป็นแบบนี้ ครับแล้วเราจะดึงเส้นนี้ให้มันรัดเอาไว้ นี่ดึงเส้นนี้ให้รัดเอาไว้อย่างนี้ นะครับ การที่ดึงเส้นนี้รัดไว้อย่างนี้แล้วเนี่ย อันนี้ก็สามารถจะไป ห้อยหรือว่า แขวนได้นะครับ ก็ได้แน่นหนาพอสมควรนำพาไปได้ง่ายหรือ วิธีเก็บก็คือแขวน ตอนที่เราจะนำไปใช้นะครับ ก็ ใช้วิธีดึง ตรงนี้ออก แล้วก็เอาอันนี้ออกได้เลยนะครับ ก็จะนำเชือกไปใช้ได้ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ เป็นวิธีหนึ่ง สำหรับการเก็บเชือกที่ มีขนาดค่อนข้างยาว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ